อู้ โอ้นี่ครับถึกแล้วครับ ไฟ โอ้นี่ครับ สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเค อ่าเอ็มตัวนี้ครับ อืมอีกตัวนึงครับ สวัสดีครับวันนี้พามาตกปลาครับ นี่ชมบรรยากาศครับ แคมป์พักแรมคืนนี้ครับ เมื่อกี้ก็เอาขึ้นไปตัวหนึ่งครับปลาน้ำเงิน เดี๋ยวรอชมครับ นี่ผ่านบอล ลงนะครับคนแรกไม้แรก ครับวันนี้ทีมงานไซล่าพามาตีกระชากครับ ชมบรรยากาศ
มาเบ็ดอยู่ครับเนี่ยครับปลาเบ็ดอยู่เนี่ยฮะนี่เห็นเบ็ดอยู่ครับ
อืม นี่ครับผ่านอยู่พัดเบ็ดมัดเบ็ดอยู่ครับนี่ครับ
นี่เบ็ดปลาน้ำเงิน
โอ้เบ็ดขาวด้วย
ขาวครับเบ็ดขาว
ใช้ใช้ลีกด้วยนี่
เอาปลาน้ำเงินอย่างเดียวคมครับนี่ เบอร์อะไรเนี่ย
สี่โอสี่โอ
อ่าซีโอ
ห้าห้าโอห้าโอห้าโอ
ห้าอ่า เจอของผมครับ หกครับ ห้าหกครับ ไม่เปลี่ยนครับมีห้ากับหก จะใช้หกไปเลย โดนแล้วครับนู่นครับ ดูครับ
ข้าวใส่บ่ได้
ไกลๆนะครับ
ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยบอล
เอ็ม เอ็มลบ โอ้ย
ใหญ่
อะไรเอ็ม
อะไรเงี้ย
เขาโดนแล้วครับ
สักโลนึง
โลกว่า ลากขึ้นไป โอ้เขาโดนแล้วครับ
โลสองโลได้เยอะ ถึง
โอ้
เรียบร้อยจับแนว ขอสิ
หางไม่เหลือ อืมบรรยากาศครับ
บอกว่าแกบอก
ปลาเงียบอยู่ครับตอนนี้ รอตอนเย็นครับ
ที่แล้วเลยครับนี่มัน
โอ้ได้แล้วครับนี่ครับ
เน่าอีก
ปรากฏเท่าครับ
หมดแล้วปีนี้
ปีที่แล้วปลากดเน่า
นี่โอ๊ตโอ๊ตอีกแล้วเดี๋ยวโอ๊ตอีกแล้ว
โอ้
ตัว ตัวรุ่นเดียวกันเนี่ยปีที่แล้วเลยเดี๋ยวรุ่นเนี่ย
ปรากฏเท่าแล้ว
มัน มันต้องโดนอะไร
โดนโดนหมดแล้วจังหวะ
นี่ครับ
เฮ้ยอย่าอดดิไม่ใช่ปรากฏเท่าครับปรากฏจะเน่าครับ หมดแล้วครับกลับบ้านได้ครับเชื่อผมครับต่อไปก็เป็นคิวของนักแกะครับปลาขาว
ปลาขาวครับ
ผมก็ปลาขาวครับ
ผมปิดท้ายไปตองกายก่อนบ้านได้
ปลาตะโกบไม่มาเลยอด
นู่น
เอาเอาลง
โอ้ นู่นนะครับ ได้แล้วครับ ปลากำมังครับ เอ็มปลาน้อย
เอ็มสามแต้มนะเฮ้ย
สามแต้มนะครับ เมื่อกี้ปรากฏถ่ายไม่ทัน โอ้โห ตกต่อครับตกต่อ
ล่องล่องปลาขาวหรือว่าอย่างมาล่องปลาสร้อยเดี๋ยวนะ
พันบอลกำลังสองแต้มไหม ปลาสร้อย นี่ครับบรรยากาศครับ ตกปลากระชากปลาครับ โอ้จะเต็มถุงแล้วครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ยังไม่เจอครับวันนี้ ลมแรงมากตอนนี้ เอาโดนอีกแล้ว โดนคนเดียว ฮะปลาอะไร โอ้ลมแรงลมแรง ปลาทอกระสอบอ่ะ เออ ปวดอีกแล้ว
แล้วมาโดนปลาเป็นยังไง
โอ้โดนปลานี่ครับ ยังไม่เจอปลาเนื้ออ่อนครับ เจอแต่ปลานี่ครับ ยังตกต่อไปครับ
นี่ให้เต้ยมาหน่อยอย่างเงี้ย นะ
ช่วงเย็นครับ
เต้ยมาเนาะ ให้เต้ยมาขอให้ดู
ยังไม่ได้ปลาเลยครับ
ย้ำเมื่อกี้ก็อยู่แล้วบอกให้ย้ำ
นั่งก่อน เมื่อยแล้วครับ นี่ชมบรรยากาศตอนเย็นครับ สวัสดีครับสวัสดีตอน กลางคืนครับ ค่ำแล้วครับ วันนี้เราจะนอนที่นี่หนึ่งคืนครับอยู่ที่นี่ครับ มากระชากปลากันครับ ดูครับ ไฟเต็มไปหมดเลยครับ อืมครับ อยู่ข้างล่าง เยอะกว่านี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ ด้านบนครับ นี่ครับโอ้โห แสงไฟครับกลางคืนยังอยู่กันครับ กระชากปลากันครับวันนี้ อยู่ที่ลำนาลายครับวันนี้ รอรับชมครับ เดี๋ยวถ้าได้ปลายังไงผมก็จะถ่ายให้ชมครับ เมื่อกลางวันนี้ไม่ ไม่โดนโดนตัวนึงไม่ได้ถ่ายครับ แต่ก็หลุด อู้ เอาแล้วครับ เอาเอาขึ้นไปขึ้นไป <laughs> โอ้ มาแล้วครับ พันบอลศึกแล้วครับ โอ้ยติดพุงกันตายแล้วติดพุง
ไหนมึงว่าจะลองกันดัง
มีแรง
ลืมลองเลยเด็ก
มีแรงร้องแล้ว
โอ้โห ได้แล้วครับ มาปลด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 
และแดง
ตาคิดมาตา
ทีมทีม
เนื้อมันใหม่
เดี๋ยวทีมกัน เอา
อืมนึกว่าจะสวาย
แมวใช่ไหม
ฮะ
แมวใช่ไหม แมวจะเอาต่อนะ
เอาดูดิ โอ้นี่ครับสึกแล้วครับ ไฟ โอ้นี่ครับ สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเค
โล
นี่ครับ พันเอ็มครับ รอบดึกตีสี่ครับ
เออเบรกออกหน่อย ไอ้แกปลดกันออกให้มันเลยคุณน่ะเอาเบรกออกอีก
หลังหลังหลังโดนหลังนะ
ติดปลายแก
อืม นี่
น้ำเงินเข้าครับน้ำเงินเข้า
กำลังนั่งหลับเลย อ่าค่อนแจ้งครับ อีกตัวครับ โอเคครับ อ่าเอ็มตัวนี้นะครับ อืมอีกตัวนึงครับ วางไว้นี่นี่นี่ ส่งงานเช้านี้ครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ตัวที่สามครับตัวนี้ มันคือสองตัวครับ โอเคครับ อยู่นู่นมันก็โดนแล้วครับ นู่นครับ ฝั่งนู้นก็โดนครับ เจเอ็มเหมือนนะ เอ็มมาแน่เอ็ม
ได้อีกเลย เดี๋ยวขับรถกลับบ้านเด้อ
เอาเอ็มขาหมานมาอีกแล้วครับ โชว์หน่อยดิ โอ้เอาคนเดียวครับเนี่ย เราก็ตกต่อไปครับ ครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังขมักเขม้นกันอยู่ครับ อย่างนี้ก็ขึ้นมาสี่ห้าตัวแล้วครับ เออ นี่ครับ โอ้ยังคนยังเยอะอยู่ครับ ผัดหมุนเวียนกันมาครับ เอา กลับไปถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวสรุปผลงานกันให้ดูครับ หลังขนของลงครับ ไหนดูครับ นี่ นี่ครับผลงานครับ โชว์หน่อยดิ โอ้โห มีอีกครับ ข้างล่างก็มี
อืม
วางวางวาง
เพื่อน
นี่วางมาตัวกัน เออวางมันนี้ สรุปผลงานครับวันนี้ อือหือ ไอ้นี่
มันหวานจริงเลยเนาะเอาเดี๋ยวเราไปก่อน
เดี๋ยวค่อยไปให้แกกัน โอ้นี่ครับ ผลงานครับ
ผลงานพี่แจ๊ค
ผลงานพันเอ็มครับโอ้โหหมาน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  ปลาเนื้ออ่อนปลา ปลาน้ำเงินครับ
สร้อยมาสร้อยล่ะ
ปลาสร้อยปลาสร้อย
กี่ตัวเนี่ย สองสี่หกตัว
หกตัว
เอาลูกปลาสวายช่วยนะลูกปลา
โอ
นี่ครับลูกนี่ลูกปลาส้วาย ปลาแจ็คโดนครับปลาลูกปลาสวาย
<laughs> โอ้ได้เยอะกว่าเขาเนี่ย
มันยังไม่ลงพอดี
อืม นี่ครับผลงานครับนี่ครับ สรุปผลงาน หกตัวครับทริปนี้ครับสองวันหนึ่งคืน เกือบตายครับ โอเคครับเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ